สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญวันเกิดน้องนุนะคะ
คนเข้าอย่าง
Happy Birthday น้องชาย
Birthday นะครับ
คนเข้าอย่างแม่
แม่เต้าเหรอ
Birthday ครับน้องนุ
Birthday จ้าน้องนุจุ๊บจุ๊บ
Birthday ครับ
Happy birthday ค่ะพี่นุ
เออ อาเก่ง birthday หน่อย
Happy birthday Happy birthday นุ
ไปเลย
ยังไม่มีคนเข้าเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร แม่ Happy Birthday ลูกชายหน่อยเร็ว
อ้าว
สันวันเกิดนะลูกชาย
อ้าวไปนี้ไปแล้วนะ
เดี๋ยวยังไม่มีคน
ไปนกไปไปยัง
ไปกันเลย
ปล่อยไปยัง
ยังไม่คนเข้าเลย
แอบถ่ายแอบถ่าย ขอให้น้องโชคดี